นี้เลยครับผมตรีนตามมาตามมาตามมาเลยตามมาเลย นี่ โซนแรกของในบ้านเลยนะก็เป็นลานจอดรถ ตรงนี้เลย น่าจะกว้างประมาณสัก5 เมตรได้นะ5 เมตรได้ก็น่าจะจอดอยู่ประมาณ2คันโดยประมาณนะครับผม โดยประมาณลืมบอกหลังนี้เนี่ย100 ตารางวา3ห้องนอน3ห้องน้ำเดี๋ยวพามาดูมีห้องแม่บ้านด้วยนะ เรามาพบกันโซนแรก โซนแรกเนี่ยเป็นห้องรับแขกโซนรับแขกตรงนี้น่าจะไว้วางโซฟาวางทีวีโซนนี้ก็เป็นเหมือนอเนกประสงค์ อเนกประสงค์จะเป็นโซนทำงานก็ได้ทำอะไรก็ได้เพราะว่ามันก็ได้มีหน้าต่างดูหน้าต่างด้วยอันนี้ก็เป็นโต๊ะรับแขกโต๊ะทานข้าวโต๊ะรับแขกแล้วก็ตรงนู้นเนี่ยจะเป็นบาร์น้ำมาเดี๋ยวผมพามาดูอีกมุมหนึ่งจุดเด่นของหลังนี้เลยนะจุดเด่นของนี้คือติดแม่น้ำมาเลย นี่ดูเลยนะครับมีศา